สวัสดีครับลูกค้าทุกท่าน พบกันอีกครั้งครับกับทีมช่างเทคนิค nahm สุขภัณฑ์ ลูกค้าเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ ปุ่มกดชำระชำรุดใช้งานไม่ได้ หรือสีหลุดล่อนไม่สวยงามและต้องการเปลี่ยน ซึ่งลูกค้าสามารถสั่งซื้ออะไหล่ของ nahm ได้สะดวกผ่านตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้าน หรือติดต่อ nahm ได้โดยตรงเลยนะครับ แต่คำถามของลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็คือ จะเปลี่ยนยังไง ยากไหมทำไม่เป็นไม่เคยทำจริง ๆ แล้วขั้นตอนไม่ยากอย่างที่คิดครับ วันนี้เรามีวิธีการติดตั้งปุ่มกดชำระแบบ Single Flush ปุ่มกดด้านบนแบบเกี่ยวโซ่มาฝากกันครับ เริ่มจากการเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ก็จะมีเพียงแค่คีมล็อกครับ เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากการปิดวาล์วน้ำก่อนนะครับ จากนั้นกดชำระหนึ่งครั้งเพื่อระบายน้ำออกจากถังพักน้ำ เปิดฝาถังพักน้ำออก ปลดโซ่ออกจากปุ่มกดชำระ ใช้คีมล็อกขันน็อตตัวเมียของปุ่มกดชำระออก แล้วนำปุ่มกดชำระเดิมออกมาได้เลยนะครับ จากนั้นประกอบปุ่มกดชำระใหม่เข้ากับรูฝาถังพักน้ำ แล้วขันน็อตตัวเมียให้แน่น ปรับระดับก้านโยกให้อยู่ในแนวขนานกับถังพักน้ำ แล้วนำโซ่เกี่ยวที่ปุ่มกดชำระ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ปุ่มกดชำระสวยๆ พร้อมใช้งานแล้วครับ หากลูกค้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อทีมช่างเทคนิค nahm สุขภัณฑ์ได้ที่ Line Official at nahm dot co dot th หรือโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ ได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า รับรองว่ามีอะไรดีๆมาฝากอีกเช่นเคยครับ สวัสดีครับ